สำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะมาติดตามความคืบหน้าผลการประชุมหารือค่ะระหว่างกสทชช่องสามอนาล็อกนะคะรวมทั้งผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลด้วยค่ะซึ่งในวันนี้แหมคุณณภัทรคะมีหลายสื่อหลายสำนักเนี่ยที่ไปรอทำข่าวนะคะเพื่อที่จะรอดูว่าทางออกของช่องสามนั้นเป็นอย่างไรค่ะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณวุฒินันท์
ครับ
ขอบคุณนะครับ
นาฮิมกันเลยค่ะ
วันนี้นะครับมารายงานสดกันที่สำนักงานกสทชนะครับผ่านมาแล้วครับครึ่งชั่วโมงกว่าๆหลังจากที่ตัวแทนฝ่ายกฎหมายของช่องสามผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลนะครับแม้ว่าจะมาไม่ครบทั้ง ยี่สิบสี่ ราย รวมทั้งด้านบอร์ดกสทด้วยนะครับอย่างพันเอกดรณัฐิสุกลรัตน์ประธานบอร์ดกสท คุณสุพิญญากลางนรงค์ครับกรรมการกสทด้านคุ้มครองผู้บริโภคคุณธวัชชัยจิตรภานันท์กรรมการกสทด้านเศรษฐศาสตร์นั่งหัวโต๊ะเลยนะครับซึ่งภายในห้องนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับเพราะว่าวันนี้ตัวแทนฝ่ายกฎหมายช่องสามเป็นผู้รับข้อเสนอทั้งหมดนะครับหลังจากถูกมอบหมายจากฝ่ายบริหารของช่องสามมาดำเนินการรับข้อหาต่างๆแล้วนะครับว่าตกลงแล้วช่องสามไม่สามารถที่จะอ้างประกาศคำสั่งของคสช.ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ออกมาได้นะครับนั่นเท่ากับว่าทางออกวันนี้คืออะไรครับคุณผู้ชมนั่นก็คือข้อสรุปของผู้ประกอบการโดยเฉพาะตัวแทนที่อยู่ในทีวีดิจิตอลจะทำอย่างไรให้ช่องสามนั้นออกอากาศคู่ขนานได้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในขณะนี้นะครับแม้ว่าทางคสช.รวมทั้งนักวิชาการก็ได้ออกมาให้ความคิดความเห็นแล้วนะครับว่ายังไม่สามารถที่จะหาข้อยุติได้ก็ต้องดูนะครับว่าตกลงแล้วความผิดหรือว่าอำนาจหน้าที่ของมติกสท.ซึ่งจะต้องไปเอาผิดกับผู้ให้บริการโครงข่ายทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีรวมทั้งอินเทอร์เน็ตทีวีด้วยในฐานะที่กำกับดูแลสื่ออย่างอนาล็อกนะครับซึ่งจะไม่สามารถที่จะออกอากาศในช่องทางอื่นๆได้แล้วเว้นแต่ช่องสามจะไปขออนุญาตหรือว่าขอ license กับทางกสท.ซึ่งณขณะนี้เอกสารที่ช่องสามขนมาที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับถือว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่น่าแปลกไปมากกว่านั้นสื่อมวลชนพยายามจับตามองโดยเฉพาะคสช.ครับตกลงแล้วส่งตัวแทนมาหรือไม่สรุปว่าไม่ส่งมาแต่ว่าตัวแทนในครั้งนี้ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลได้ให้ความเห็นค่อนข้างหลากหลายบางก็บอกว่าช่องสามควรจะออกอากาศต่อไปเพราะช่องสามจะต้องควักเงินจ่ายให้กับอสมทจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแต่ทั้งนี้ครับอสมทจะลดค่าใช้จ่ายได้หรือไม่อันนั้นยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ซึ่งในวงประชุมในห้องนี้นะครับก็กำลังพูดคุยกันอยู่จะมีการต่อรองผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจมากน้อยขนาดไหนและจะทำให้เกมของทีวีดิจิตอลในฐานะที่กสท.ต้องขับเคลื่อนให้คนไทยทั้งประเทศไปสู่การเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะการรับชมโทรทัศน์ในระบบทีวีดิจิตอลนั้นจะมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าเหตุผลอย่างหนึ่งนั่นคือโครงข่ายของทีวีดิจิตอลยังไม่ครอบคลุมรวมทั้งประเด็นเรื่องของคูปองทีวีดิจิตอลด้วยเป็นการกำหนดออกมาซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าในห้องประชุมที่เขาพูดคุยกันนี้จะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนและบทลงโทษอำนาจหน้าที่ในการที่จะแถลงข่าวหลังจากนี้ไปอีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงจากนี้จะเป็นอย่างไรถ้าหากมีความคืบหน้าเราจะรายงานสดไปให้คุณผู้ชมทาง Nation ที วี รับชมกันเลยนะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณองกฎและคุณณภัทรครับ
ขอบคุณคุณwootthinanมากนะครับ